สวัสดีครับผมพอนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพของเรานะครับ ถ้าเราไม่ได้ดูแลมันตั้งแต่ต้นนะครับ มันก็จะแย่ครับเหมือนผมตอนนี้นะครับ ผมเป็นหัวใจขาดเลือดฉับพลันนะครับ เพราะผมไม่ได้ดูแลปล่อยปละละเลยนะครับทั้งที่ผมอยู่กับ เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ทั้งพ่อผมเองก็รณรงค์เรื่องการดูแลสุขภาพการกินเจนะครับ แล้วก็ส่วนผมเองก็มีโรงงานที่ทำเกี่ยวกับอาหารเสริม แต่ผมไม่ค่อยได้ใส่ใจนะครับ วันนี้นะครับ ผมอยากมาขอเตือนทุกๆ คนนะครับ ที่สุขภาพยังดีอยู่ต้องดูแลสุขภาพของท่านดีๆนะครับ ดังนั้นอยากขอเตือนทุกๆ คนนะครับ ว่าให้ดูแลสุขภาพใส่ใจออกกำลังกายนะครับ ควบคุมอาหารตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนผมตอนนี้นะครับ แล้วก็อาหารเสริมนะครับ ขอฝากอาหารเสริม ยี่ห้อ MTPgroup นะครับ ที่เป็นอาหารเสริมที่เราตั้งใจใส่ใจนะครับ ให้กับทุกๆท่านนะครับ โดยที่ราคาไม่ได้สูง เหมือนกับอาหารเสริมยี่ห้ออื่นๆนะครับ เราทำมาเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้นะครับ ก็ขอฝาก สินค้าอาหารเสริมกลุ่มยี่ห้อ MTPgroup ด้วยนะครับ สวัสดีครับ